ตัวใหญ่แล้วยัง
หลังนี้เดียว ตัวหมก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เอา เอาปี เดินเดินไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้าผมบอกอันนี้ก่อนกะ <laughs> เดี๋ยวกันเนอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
นี่คือว่าถ้าเปรียบเทียบกินปลาเมืองเขาเนี่ยกินได้อะ
อืม
ตัวนี้
เอาตักมาฟอร์มได้เลย
ก็ผมก็เลยมาลองตักที่เตี๋ยมา
ช้อนหมอชูปลานี่ก็
หมอโซ่ปลานี่
มันเร็วเอาจงก็ได้หา
อืมนั่นกะ
นึกว่าครับเนี่ย
ประมาณนั้น
ต่ำเหมือนกันเนาะ
ต่ำ เพราะว่าเหมือนอาหารกัน
โอ้โห
ต่อใบขามเนี่ยไม้น้อย ไม้น้อย ถ้าเรื่องหกประมาณหกเดือนกับสามตัวมีกิโล
สามถ้าเรื่อง
เสี่ยงหมดตัน
โอ้โห
คนคนสั่ง
เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรเลย เดี๋ยว
บ่เหลือละ
อืม
โอ้หมอถือว่าปลาตัวใหญ่แล้วนะ
ส้มส้มมันจะกู้กันแล้วเนาะ
กู้กันแล้ว
จะได้อ่านแฮะ
อืม
หกร้อยตัว
ครับครับ
ไอ้เมาที่เก่ามันตกแปลงไปหน่อยเดี๋ยวนี้ตีแรงไม่ขอที่ต่อผมผมรุ่นผมยาววันสี่สายที่ไม่แกว่าจากชุมพรในตรงนี้สาย กบกบปลาบอลตรงนี้ตัวใหญ่นะ
มึงบานนั่นเนาะ ประเทศอย่างก็พม่าอีก
เออเนี่ยละคือหมูตอดแหได้งมปลาขึ้นมา
กลับไป
นี่เป็นนั่นศัตรูตอนปลายังน้อยๆมัน
ครับอันปลาที่เขาเลี้ยงเนี่ยเป็นห้องเป็นปลานะครับ
ห้องเป็นปลาหมอชุมพรครับ ครับ ครับตามบ้านเฮาห้องก็ปลาหมอยักษ์ พอเป็นคนละสายพันธุ์ก็พื้นบ้าน ปลาพื้นบ้านเฮานี่เป็น ตามภาษาบ้านเฮาห้องปลาเสด็จ ครับขนาดนี้ที่ว่าที่ภาพที่เห็นเมื่อกี้ก็ถ้าเป็นบ้านเฮาก็กินได้ละ ดู แต่ที่ผมเลี้ยงนี่ผมจะอยู่ใจประมาณสามเดือน สามเดือนผมจะ เอาออกข้างหนึ่งครับ
พอพอสามเดือนเอาออกเนี่ยอันเฉลี่ยเนี่ย อัน ประมาณหนึ่งกิโลนี่จะสักกี่ตัวครับ
แปดถึงเก้าตัวครับมีกิโลหนึ่ง
อืม
แปดถึง
แปดถึงเก้าตัว
ครับ
ตกกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งร้อยบาท ราคา
เลี้ยงมาเหมือนเองครับ
ก็ผมเลี้ยงมานี่ได้เป็นนี่เป็นรุ่นที่สี่ครับ
อืม
รุ่นที่สี่
แต่ละรุ่นนี้เลี้ยงประมาณสักเท่าไหร่ครับ
เรื่อง จำนวนปลาหรือว่าเวลา
จำนวนปลาครับ
จำนวนปลาก็แรกๆนี่ผมก็ทดลองอยู่ใจอันประมาณพันตัวทดลองเลี้ยงแต่ว่าได้ผลดี ครับ ติดแล้วที่ปล่อยไปนี่ก็สามพันห้าร้อยกว่าตัวครับ
ต่อบอ
ต่อ ทั้งหมดเนี่ยครับที่ผมสามบอเนาะแต่นั่นบอนะผมเพิ่งทำใหม่ๆกำลังลงลงครั้งแรกสองพันกว่าตัวครับครั้งนี้นะ
อืม ครับผม การเลี้ยงปลา หมออ่ายักษ์เนี่ย มันเป็นจะได้บ้างครับอันในเรื่องของรายได้และเรื่องของ การขาย
การขายการตลาดคือว่าคนบ้านเขานี่สอบกินแล้วครับคนชาวบ้านเลยไม่ต้องผ่านแม่ค้า เพราะว่าเขาขายสายตรงเลยครับเพราะว่าแม่พอ จะเอาออกสมมติว่าเขาจะขายแล้วก็เขาก็โอ้ก็ชาวบ้านปากต่อปากเขาก็อยากหัวเขาขายเขาจะมาใส่ทางจ้องอะไร เลยเขาไม่ต้องได้วิ่งไม่ต้องเต้นไม่ไงครับเพราะว่า ชาวบ้านจะโห่ๆกัน ส่วนที่ผ่านมาเขาเลี้ยงน้อยไปคือว่าตลาดคือว่าคนบริโภคคนกินนี่มันนัก มันจะบ่พอกัน บ่ขายปีนี้ผมเลยลงแหมบ่อหนึ่งเพิ่มขึ้นบ่อนั่นเป็นสองพันกว่าตัว ของตัวคิดว่า สิงหาปลายสิงหาเลยกันยานี่จะออกชุดนี้นะครับ
สามพันกว่าตัวนี่พอพอเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย ในแต่ละล็อตในแต่ละ อ่างวดเนี่ยจะได้ประมาณสักกี่กิโลครับ
ที่ ผม ทำไว้ก็คือว่าพันตัวยังมีประมาณอยู่แปดสิบกิโลครับ พันตัวแปดสิบถึงเก้าสิบกิโลประมาณนี้ ครับเลียที่เลี้ยงมาดูแล ผมจะทำเป็นอันตารางไว้ในการต้นทุนหมดทั้งบ่อทำบ่อแต่ ทำบ่อนี่คือว่าใช้พลาสติกปูครับ พลาสติกปูนี่มันลดทุนการของใจน้ำและน้ำก็บ่หาย ถ้าเอาบ่อปกตินี่มันจะหายน้ำมันจะแห้ง นั่นก็ใจพลาสติกนี่ช่วยในนักส่วนรูแรงเขาก็มีป่าเอาขายได้มีน้ำอะไร